มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สอรักร้าว เนเงินโพสต์รัวๆหลังขอเจนนี่แต่งงานค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มากความสามารถเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ต้องบอกเลยว่าเจอกระแสทั้งดีแล้วก็โจมตีเธอนั้นเยอะมากๆจริงๆค่ะ แต่ว่าเธอนั้นก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง และบอกเลยว่าเธอทั้งสวยและเก่งมากๆเลยค่ะ ล่าสุดทำเอาหลายๆคนแอบเป็นห่วงหลังแฟนหนุ่มก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า มีทุกอย่างยกเว้นความสุข เสียใจแต่บอกใครไม่ได้ ถ้าเราหายไปอยากให้รู้ไว้ เราพยายามที่สุดแล้ว งานนี้หลายคนก็เลยโยงกันอย่างมากมายว่าเจ้าตัวจะมีปัญหากับสาวเจนนี่หรือไม่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองหนุ่มเนเงินก็เพิ่งจะขอสาวเจนนี่แต่งงานนะคะ อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาตอบประเด็นดังกล่าวดีกว่าค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ